ขอบพระคุณคณะท่านเจ้าภาพทุกๆท่านสีม่วงที่ติดต่อผลงานการแสดงของดวงเก้า
แฟนคลับทั้งหลาย หญิงชายที่รัก อย่าได้ ยึดหลักเลวไหล ใครมีคู่ เตียง เคียงไหล คนรักจงได้ ดีด้วย
กราบลา ผู้ชม ทุกท่านที่ผม นับถือ แฟนที่เคารพ ช่วยปรบมือ ขอฝากชื่อ ก้าวด้วย
นางเอกดวงเก้า ลูกสาวพ่อแก่ ฝากไว้กับแม่แม่ ที่มา ขอบคุณนายนะ คืนนี้ ที่ท่านปานี อำนวย
บารมีหลวงพ่อปอยเก้ามาโชว์ที่นี่ ขอบคุณกรรมการวัดนี้ ด้วยนะ ดวงเก้า ลาท่านขอวันทา ที่สุขหันษา สักไว้ ให้ทุกท่านมั่งมีทุกคนที่ ติดตาม ที่ผู้ชม วัดจันทนาราม ร่ำรวย
ขอได้รับความขอบคุณครับจากทีมงานดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ ขอกราบขอบพระคุณครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาท ท่านสุทธิพงษ์จุนเจริญครับสนับสนุนการจัดการจัดงาน
เสียงค่อย